เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ เรื่องของการทำธุรกิจแบบ Inside Out กับ Outside In ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับในการตัดสินใจเลือกครับ Inside Out กับ Outside In คืออะไร ธุรกิจนั้นมีอยู่ 2 ประเภทครับในการทำเอาแรกก่อนละกันครับ Inside Out ชัดเจนครับ Inside Out ข้างในสู่ข้างนอก แปลว่าวันนี้ครับทำธุรกิจอะไรอยู่ ก็ทำธุรกิจอย่างนั้นแล้วเอาออกไปขายนั่นคือการใช้ความรู้ความสามารถใช้เรื่องของทักษะ ใช้ถึงเรื่องของความ ฝีมือมีอาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่ครับที่ใช้วันนี้ที่เรามีอยู่อย่างชัดเจนและมีความแข็งแกร่งในเรื่องนั้นแล้วก็ทำธุรกิจอยู่แบบนั้นแล้วออกไปหาตลาดที่มันเหมาะกับสินค้าหรือบริการของเราแล้วก็ไปขาย ทางตรงกันข้ามครับธุรกิจแบบ outside in ชื่อก็ชัดเจนเช่นเดียวกันครับก็คือข้างนอกสู่ข้างในแปลว่าอะไรครับข้างนอกนั้นก็คือข้างนอกมีความต้องการอะไรเอากลับเข้ามาผลิตภายในเพื่อจะไปตอบสนองเขา เพราะฉะนั้นธุรกิจ outside in ก็คือการที่เราใช้ตลาดเป็นตัวตั้งครับว่าในวันนี้ตลาดต้องการอะไรเราก็ผลิตสินค้าหรือบริการนั้นไปสนองความต้องการของตลาดซึ่งการทำธุรกิจทั้งสองประเภทนี้นั้นมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับนั่นก็คือถ้าทำธุรกิจแบบ Inside Out แน่นอนครับข้อดีก็คือเราทำอะไรอยู่แล้วเป็นประจำทำอะไรอยู่แล้วมาชั่วนาตาปีเรามีความเชี่ยวชาญเรามีทักษะเรามีความรู้ความสามารถหรือเรามีทรัพยากรมีทรัพย์สินอะไรแล้วก็แปลงสิ่งนั้นมาเป็นสินค้าและบริการแล้วออกไปขาย แต่ข้อเสียของมันก็คือเรากำลังถูกบีบข้อจำกัดอยู่ในวงของสิ่งที่เรามีในปัจจุบันแล้ววิ่งไปหาตลาดข้างนอก ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ความต้องการของตลาดในสินค้าหรือบริการตัวนั้นตกลง เมื่อนั้นล่ะครับเราจะเริ่มเดือดร้อน เพราะเราก็ผลิตสินค้าอยู่แบบเดิมๆ ทำตัวเดิมๆ เพื่อไปขายให้กับลูกค้า ซึ่งตอนนี้ความต้องการของเขากำลังตกลงนั่นเอง หากตรงกันข้ามครับ outside in เนื่องจากว่าเราใช้ความต้องการของตลาดเป็นตัวตั้ง ข้อดีก็คือตลาดของเราจะไม่มีวันตัน เพราะว่าเรานั้นใช้ตลาดเป็นตัวตั้ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ในตลาดนั้นมีความต้องการ เราก็ผลิตสินค้าหรือบริการออกไปขาย เพราะฉะนั้นขายได้เรื่อยๆครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเราเองตลอดเวลา เนื่องจากว่าความต้องการของตลาดเปลี่ยน เราเปลี่ยนสินค้าและบริการ ความต้องการของตลาดเปลี่ยนอีก เราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนสินค้าและบริการของเราอีกเช่นเดียวกันทำให้เราต้องเปลี่ยนตัวเองอยู่เรื่อยๆแต่เราจะสามารถก้าวต่อไปได้เรื่อยๆเช่นเดียวกัน เพราะตลาดนั้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเราตามตลาดครับ หลายคนก็ถามว่าอ้าวอาจารย์แล้วอันไหนดีกว่ากันล่ะผมต้องบอกง่ายๆครับไม่มีอันไหนดีกว่ากัน มันขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นเหมาะกับการทำธุรกิจแบบไหน หากว่าองค์กรของคุณหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่มีข้อจำกัดในการเปลี่ยนแปลง เช่นยกตัวอย่างเช่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรอุปกรณ์หรือคนที่มีอยู่นั้นปรับเปลี่ยนยากเช่น skill ของคนเป็นแบบหนึ่งนะครับเครื่องจักรอุปกรณ์เป็นแบบหนึ่งวันดีคืนดีอยากจะรื้อเครื่องจักรหรือเลิกจ้างคนเก่าแล้วจ้างคนใหม่เข้ามาเพื่อจะปรับเปลี่ยนเป็นเรื่องยากก็คงต้องใช้วิธีการเดิมครับก็คือ Inside Out อยู่อย่างนั้นต่อไปเพียงแต่ว่าต้องเพิ่มทักษะในการทำการตลาดเท่านั้นเอง ในขณะเดียวกันครับถ้าเป็น outside in ครับสิ่งต้องทำอันนี้ก็แน่นอนครับมันไม่ได้ดีกว่าหรอกครับเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าหากว่าเรานั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้เราก็เปลี่ยนแปลงไปแต่สิ่งที่เกิดตามมาก็คือว่าเราต้องเหนื่อยในการทำตลาดใหม่ๆขึ้นมาเสมอ ซึ่งสองฝั่งนี้ครับไม่ได้มีอะไรที่ดีหรือเสียแตกต่างกันอย่างที่เรียนทราบครับขึ้นอยู่กับว่าตัวเองในวันนี้เหมาะแค่ไหน ในการทำธุรกิจแบบ Inside Out ต้องบอกว่าไม่ได้จำเป็นครับว่าต้องผลิตสินค้าตัวเดิมตลอดท่านถามว่าทำอย่างไรที่จะคนทำธุรกิจแบบ Inside Out สามารถเติบโตได้นั่นก็คือเราตีวงจำกัดในตัวของสินค้าหรือบริการว่าเป็นตัวเดิม แต่จะต้องมองว่าตลาดในวันนี้มีความต้องการสินค้าหรือบริการนั้นๆเปลี่ยนไปในทิศทางใด นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าบอกว่าเรายังเป็นร้านขายข้าวแกง เราก็ต้องเข้าใจครับว่าวันนี้พฤติกรรมผู้บริโภคหรือลูกค้านั้นความต้องการของลูกค้าที่มากินข้าวแกงนั้นเขาเปลี่ยนแปลงความต้องการของเขาไปในทางไหนเช่นเขาอาจจะเริ่มบริโภคอาหารที่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นมันเริ่มสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นคุณก็ยังทำข้าวแกงอยู่แต่เป็นข้าวแกงที่เน้นเรื่องของรักษาสุขภาพ ในขณะเดียวกันถ้าวันนี้คุณขายรถยนต์เป็นโชว์รูมขายรถแล้วบอกว่าเรายังคงขายรถเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราขายรถก็ต้องขายรถก็โอเคครับแต่เราต้องรู้ครับว่าวันนี้เวลาที่ลูกค้าเดินมาที่โชว์รูม ความต้องการของเขาในวันนี้ที่ต้องการคืออะไรเราก็ยังคงขายรถครับแต่ปรับเปลี่ยนวิธีการแล้วก็กลยุทธ์ในการขายให้เหมาะกับลูกค้าที่เดินเข้ามาว่าวันนี้พฤติกรรมผู้บริโภคคืออะไร ยกตัวอย่างอันหนึ่งครับคือการขายสินค้าวันนี้ครับหลายๆคนนั้นปรับเปลี่ยนตัวเองไปมากต่อให้สินค้าหรือบริการยังเป็นตัวเดิมอยู่แต่จากเดิมครับที่เน้นการขายอยู่จากการตั้งอยู่หน้าร้าน ก็คงขายสินค้าตัวเดิมครับแต่เปลี่ยนแปลงวิธีการโดยการออกไปขายบนออนไลน์ครับนะก็คือเปลี่ยนแปลงสินค้าไหมไม่ได้เปลี่ยนสินค้าครับแต่เปลี่ยนวิธีการเพราะพฤติกรรมผู้บริโภคทุกวันนี้อยู่บนออนไลน์มากกว่าไปเดินดูตามหน้าร้านอีก หรือขายอาหารครับจากเดิมเมื่อก่อนหน้านี้ครับขายอาหารก็เปิดห้องแถวครับขายอาหารกันเป็นร้านๆไปแต่ทุกวันนี้พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปพฤติกรรมผู้บริโภคปัจจุบันก็คือชอบไปเดินตามห้างหรือไปเดินตาม community mall เพราะฉะนั้นสินค้าครับจากเดิมที่เคยเปิดร้านอาหารอยู่ตามตึกแถวก็คงต้องย้ายร้านอาหารครับไปอยู่ตามห้างสรรพสินค้าเพราะลูกค้าไปเดินตรงนั้นแต่สินค้าเหมือนเดิมไหมครับเหมือนเดิม นั่นคือการทำธุรกิจ Inside Out ยังคงอยู่กับสินค้าตัวเดิม แต่เปลี่ยนวิธีการให้เหมาะกับตลาด ในทางตรงกันข้ามครับ ธุรกิจที่เป็น Outside In การ Outside In ก็คือเราเปลี่ยนแปลงง่ายเลยครับ ตลาดเปลี่ยนเราเปลี่ยนตลาดเปลี่ยนเราเปลี่ยนแต่อย่างที่บอกครับว่าหากเราเปลี่ยนบ่อยๆ เราเหนื่อย อันแรกครับ ทักษะของคน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำ outside in นั้น เราสิ่งที่ต้องเตรียมตัวมากเลยก็คือ ต้องหาคนที่สามารถปรับเปลี่ยนเรียนรู้และพร้อมจะปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งคนแบบนี้ต้องบอกครับว่าในตลาดแรงงานนั้นมีน้อย และค่าแรงพวกนี้ไม่ถูกทีเดียว กับคนที่มีทัศนคติดีที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อบริษัท เพื่อความก้าวหน้าขององค์กรและธุรกิจ ท่านทำยังไงครับที่จะทำให้คนจำนวนน้อยๆนี้ที่อาจจะได้มาเป็นคนที่ยังคงอยู่กับธุรกิจตัวเดิม วิธีการนั้นก็คือว่าต้องบอกว่าอย่าพยายามลงทุนกับอะไรเยอะๆ ถ้าคุณธุรกิจ outside in ก็ต้องดูข้อหนึ่งครับว่า product life cycle หรือว่าอายุไขของสินค้าตัวนั้น ความต้องการของในตลาดของสินค้าตัวนั้นอยู่สั้นหรืออยู่ยาวและในการลงทุนกับธุรกิจตัวนั้น ควรจะลงทุนให้สั้นกว่า product life cycle เช่น ถ้าคุณมองว่าสินค้าตัวนี้ผลิตออกมาขายได้ คงจะอยู่ตลาดสักประมาณ 5 ปี ให้เราลงทุนประมาณไม่ถึง 5 ปี อาจจะเป็นสัก 4 ปี หรือ 4 ปีครึ่ง เช่น อายุไขของเครื่องจักรนะฮะ หรือว่าแม้กระทั่งอายุไขของตัว สินค้าก็แล้วแต่ เพื่อให้เรานั้นพร้อมที่จะถอยจากธุรกิจตัวนั้นก่อนที่จะหมดอายุไข เพราะว่า curve ของมันจะค่อยๆขึ้นไปครับ พอถึงจุดสูงสุดที่คนนิยมกันมาก ความต้องการตลาดจะสูงมากแล้วก็ตกลงมาเร็ว เราจะสามารถหลุดออกจากธุรกิจตอนนั้นก่อนที่มันจะเริ่มตกลงมา ท่านในจังหวะตอนนั้นเอง ตอนที่ธุรกิจกำลังฟูเฟื่องได้ที่ก่อนที่มันจะตก ตอนที่คุณขายเครื่องจักรออกสู่ตลาดเป็นสินค้ามือสอง ยังมีคนต้องการซื้อสินค้าเครื่องจักรของคุณเพื่อไปผลิตสินค้าบ้าง ตอนนั้นเองครับที่คุณสามารถขายทรัพย์สินออกไปได้ โดยที่ยังมีราคา แต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยสินค้าตัวนั้นออกไปตอนที่ความต้องการของตลาดมันตกลงไปเรียบร้อยแล้ว ความ ปริมาณการขายนั้นเริ่มเสื่อมถอย คนเริ่มมองว่าธุรกิจตอนนี้เป็นธุรกิจที่กำลังจะเอา แล้ววันนั้นเองครับวันที่คุณจะขายทรัพย์สินออกคนเริ่มมองแล้วว่าเอ๊ะฉันจะซื้อมาเจ๊งต่อจากมันดีไหมนะเพราะฉะนั้นธุรกิจ outside in ต้องมีความละเอียดในเรื่องของการตลาดครับว่ามันจะหมดอายุไขเมื่อไหร่การลงทุนอย่าลงทุนเกินตัว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มหมดอายุไขของสินค้า แต่คุณยังไม่คืนทุนเจ๊ง สำหรับคนที่ต้องการทำธุรกิจ outside in สิ่งที่คุณจะต้องมีมากๆก็คือทักษะเรื่องของการมองตลาด และการวางแผนการตลาด แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนคนของคุณได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าลงทุนกับคนหรือเครื่องจักรเยอะเกินไป ถ้าคุณทำ outside in พยายามใช้ outsource ให้เยอะครับ ยกเว้นงานที่เป็นงานประจำเช่น บัญชีการเงินฝ่ายบุคคล ซึ่งยังไงก็ตามเปลี่ยนธุรกิจยังไงก็ตามคนพวกนี้ยังทำงานเหมือนเดิม ถ้าอย่างนั้นได้ แต่อะไรก็ตามใช้ทักษะเฉพาะตัวใช้ outsource เอาไว้ครับ ไม่ฉะนั้นตอนที่คุณพลิกตัว คุณจะพลิกยาก นี่คือเรื่องของการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการหรือมาทำสินค้าหรือบริการว่าควรจะเหมือนเดิมหรือแตกต่างอย่างไร ก็ง่ายๆแบบนี้ครับว่าใช้ดูครับว่าจะเป็น Inside Out หรือ Outside In หากคุณต้องการที่จะมีคำถามครับหรือต้องการให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรก็ตามสามารถมาทิ้งคำถามเอาไว้ได้ใน Facebook ของเราครับและสามารถดูเทปย้อนหลังได้บนเว็บไซต์ของเราครับ www.tiptalktv วันนี้หมดเวลาครับพบกับคุณได้ใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ที่นี่เวลาเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ